อย่างที่กล่าวกันเบื้องต้นนั่นแหละฮะว่าวันนี้ผมมีภารกิจหนึ่งภารกิจนะฮะเติมน้ำมัน100 บาท ให้ไประยะทาง 40 กิโลโอ้โหมันจะเป็นไปได้ยังไง 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงกับ 40 กิโลเอางี้ดีกว่าเตรียมรถสไลด์รอเลยแล้วกันเพีย เนาะ
หรืออาจจะมีทริคนิดหน่อยก็คือเพิ่มออกเทนให้น้ำมันดีเซลก็คือเอาน้ำมันเบนซินเนี่ย
ครับ เอาเบนซิน
เอาน้ำมันเบนซินเนี่ยเติมเข้าไป
เติมเข้าไปในดีเซล
ใช่ครับ
ให้มันมีค่าซีเทนเพิ่ม
ใช่เพื่อให้มันจุดระเบิดได้ดีขึ้น
อันตรายนี่อย่างนี้อันตรายไหมถ้าเกิดว่ามาใส่
มันก็อันตรายมันอันตรายมันอันตรายครับ
อ๋อก็คือถ้าเกิดว่าเป็น common rail ไม่ควรจะเอามาทำแบบนี้
ใช่ครับถูกต้องครับ
ถูกไหมฮะ สวัสดีครับเพื่อนๆทางบ้านครับผมเอกโซทักครับหรือรู้จักกันดีฮะในวงการดีเซลนะฮะจะเจอกันเป็นประจำอยู่แล้วกับผมตอนเที่ยงนะฮะวันนี้ครับผมโชคดีมากๆเลยฮะได้รับการติดต่อจากทีมงาน Boxza ฮะให้มารับภารกิจถึง2ภารกิจด้วยกันเป็นอะไรนั้นเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังอย่างย่อๆภารกิจแรกนั่นก็คือเติมน้ำมันใช้เงินเพียงแค่100 บาทดูซิว่าผมจะเดินทางไปได้ถึงสัก40 กิโลไหมส่วนอันดับที่2ครับได้ผลประโยชน์ด้วยกันทุกคนแน่นอนครับนั่นคือการดูแลรักษารถแบบง่ายๆนั่นเองกับกูรูชื่อดังบังเก่งดีเซลช็อปครับและครั้งนี้ครับผมพร้อมมากรถก็มารออยู่แล้วนะแล้วเดี๋ยวเราไปคุยต่อกับบนรถว่าภารกิจนั้นรายละเอียดเป็นอย่างไรบ้างตามผมมาได้เลยครับ และขณะนี้ครับผมก็อยู่บนรถ Toyota Fortuner ครับซึ่งทีมงานเนี่ยนำมาให้ผมเป็นรถสำหรับทำภารกิจโดยตรงครับเมื่อทางบ้านนะทำภารกิจอะไรนะครับมีอยู่2ข้อครับเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังอันดับแรกผมต้องขับรถคันนี้ไปหาบังเก่งดีเซลช็อปเพื่อไปศึกษาหาความรู้เอาสาระดีๆมาฝากกับเพื่อนๆในการเขาเรียกว่าเลือกใช้รถเลือกใช้น้ำมันการดูแลรักษารถจากบังเก่งดีเซลช็อปส่วนภารกิจที่2ครับโอ้โหอันนี้เคี่ยวเลยทีเดียวนั่นคือให้เงิน100 บาทเติมน้ำมันนะฮะและนำรถคันนี้ไปถึงบังเก่งดีเซลช็อปให้ได้และที่สำคัญตอนนี้เนี่ยรถคันนี้เนี่ยไม่ได้มีน้ำมันเหลือให้ผมเลยตอนนี้น้ำมันตกเกแล้วครับอยู่ที่ศูนย์เลยครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมต้องใช้เงิน100 บาทกับน้ำมันเนี่ยไปให้ถึงโอ้โหจะไปได้ไหมลองมาลุ้นกันฮะผมจะพาไปให้ถึงอ่ะจะพยายามแล้วกันติดตามชมครับและตอนนี้ครับเราอยู่กันที่ PTT Station ครับอย่างที่บอกไปแล้วครับว่าภารกิจแรกของผมในวันนี้ฮะคือการเดินทาง 40 กว่ากิโลด้วยกันด้วยการเติมน้ำมันเพียงแค่100 บาทโอ้โหหินจริงๆฮะสำหรับภารกิจนี้และน้ำมันที่เราเลือกใช้ในวันนี้ก็คือ Super Power Diesel B7 ครับ แล้ววันนี้ครับผมอยู่ที่ PTT Station ครับอย่างที่กล่าวกันเบื้องต้นนั่นแหละฮะว่าวันนี้ผมมีภารกิจหนึ่งภารกิจนะฮะเติมน้ำมัน100 บาท ให้ไประยะทาง 40 กิโลโอ้โหมันจะเป็นไปได้ยังไงเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเลยจำเป็นนะฮะจะต้องใช้น้ำมันดีๆนะฮะนั่นก็คือ Super Power Diesel B7 น้ำมันเกรดพรีเมียมจาก PTT Station ครับและสิ่งที่ได้รับกลับไปจากการเติมน้ำมันพรีเมียมตัวนี้ นั่นคือสารพิเศษนะฮะ นั่นคือ super booster เทคโนโลยีเขาเรียกว่าลดแรงเสียดทานในเครื่องยนต์นะฮะทำให้เร่งขึ้นด้วยค่าซีเทนสูงสุด ถึงระดับที่เครื่องยนต์ต้องการเลยทีเดียวครับ คืนความสะอาดให้กับหัวฉีดทันทีตั้งแต่ถังแรกที่เติมนะครับ อีกทั้งยังรองรับด้วยมาตรฐานยูโร 5 ฮะ และที่สำคัญครับให้ความแรงสูงสุดในระยะทางที่ไกลกว่าปกติแน่นอนฮะ และถือว่าคุ้มค่าที่สุดในกลุ่มน้ำมันพรีเมียมด้วยกันครับ เอาอย่างนี้ดีกว่าตอนนี้แดดเริ่มร้อนแล้วไม่รอช้าดีกว่าเดี๋ยวผมขออนุญาตเติมน้ำมันก่อน แล้วเราไปทดสอบกันว่าผมจะกินข้าวลิงหรือเปล่าไปกันเลยครับ เอาละครับ เราก็อยู่ที่หัวจ่าย SUPER POWER ดีเซล B7 ตัวนี้แพงกว่ากันก็ 5 บาทเหมือนกันนะ แต่ไม่รู้ว่ามันจะไปได้ไกลจริงหรือเปล่า เพราะฉะนั้นต้องลองอ่ะ เพราะฉะนั้นถ้าจ่ายแพงกว่ามันก็ต้องดีดิ เอาเติม เอาละครับขณะนี้นะครับผมก็เติมน้ำมัน SUPER POWER ดีเซล B7 เกรดพรีเมียมไปเรียบร้อยแล้ว ซึ่งตอนนี้ราคาลิตรหนึ่งก็อยู่ประมาณ 47.21 บาท เพราะฉะนั้นเนี่ย100 บาทที่เติมไปเมื่อสักครู่นี้ได้ไปแค่ 2.1 ลิตรเท่านั้น ทีมงานที่ผมเดินทาง 40 กิโล ขอโทษทีนะฮะ กรุณาเลยนะ เอารถรอผมด้วย ถ้าผมพูดเมื่อไหร่รีบเอาผมขึ้นไปทันทีเลยนะ ให้ลองขนาดนี้ 40 โลกับ 2 ลิตร สติยังอยู่ดีกันหรือเปล่า เอาล่ะ เดี๋ยวไปลองกันฮะ อยากรู้เหมือนกัน บ้ากับบ้ามาเจอกันจะเป็นยังไง เจ๋งจริงหรือเปล่า ไปฮะกับ SUPER POWER ดีเซล B7 ครับ โอ้โห เติมน้ำมันมาแล้ว แล้วเติมน้ำมันเนี่ยโอ้โห ผมบอกให้แบบแถมอีกหน่อยก็ไม่ยอม100ก็100จริงๆเลย แล้ว 40 กิโลเนี่ย ตอนเราต้องเดินทางจากเกษตรนวมินทร์เนี่ยในช่วงเนี้ยไปถึงบางบัวทอง ผมบอกเลยนะว่าเราไม่รวมถึงการที่แบบมีรถติดด้วย เพราะฉะนั้นอัตราสิ้นเปลืองของน้ำมันเนี่ยโอ้โหหินละโหด เพราะเวลาเราจอดอ่ะมันก็ยังต้องกินน้ำมันถูกไหมวิ่งก็ต้องกินและอย่างลักษณะการขับขี่รถของผมเนี่ยในไลฟ์สไตล์ของผมเนี่ยทุกวันนะผมบอกตรงซัดตึงอ่ะคือเหยียบยกเหยียบยกกดแบบเต็มพิกัดอยู่แล้ว แต่วันนี้เนี่ยต้องไปด้วยความยำเกรง เอาล่ะขอเป็นมาตรฐานในการขับขี่แล้วกันไปสัก 80 ปลอดภัยด้วยนะและอีกอย่างหนึ่งก็เป็นมาตรฐานในการขับขี่รถความเร็วมาตรฐานอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ย 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงกับ 40 กิโลเอางี้ดีกว่าเตรียมรถสไลด์รอเลยแล้วกันเพีย เนาะตอนแรกเราก็รู้สึกว่ามันเหยียบมันดีไม่รู้เหยียบไปใหญ่เลยอัตราเร่งมันดีเนาะ แล้วถ้าเกิดว่าผมไปถึงนะผมจะเขาเรียกว่าเปิดให้ดูเลยว่าวิ่งไปกี่กิโลอัตราการสิ้นเปลืองเป็นยังไงขอให้มันไปถึงนะถ้าไม่ถึงก็นู่นแหละบนสไลด์อ่ะโอ้โหแกล้งกันหรือเปล่ามีกล้องแอบตรงไหนบ้างวะเนี่ยแกล้งกันมานี่ โอ้โหเฮ้ยมันเอาของมันจนได้เฮ้ยมันปาถึงเลยท่านผู้ชม เอาจริงว่ะถึงแล้วครับ Diesel Shop ครับโอ้โหใจหายใจคว่ำหมดเลยเอาล่ะน้ำมัน100 บาทมาได้ยังไงวะไม่น่าเชื่อเลย45 กิโลแต่เดี๋ยวไปคำนวณแบบชัดๆเจนอีกทีหนึ่งเอาล่ะเดี๋ยวไปพบกับบังเก่งได้เลยครับ โอ้โห เฮ้ยเอาจนได้วะเฮ้ยโอ้ไม่น่าเชื่อเลยครับผมเติมน้ำมัน SUPER POWER ดีเซล B7 100 บาทเนี่ยเท่ากับลิตรละ47 บาทผมวิ่งไปทั้งหมดนะครับ45 กิโลตกแล้วเฉลี่ยเนี่ยเท่ากับ21 กิโลลิตรโอ้โหเฮ้ยมันเอาได้ยังไงวะเนี่ยไม่อยากจะเชื่อเลยนี่คือเรื่องจริงนะครับท่านผู้ชมฮะทีมงานทิ้งผมไม่หมดเลยโอ้โหแล้วเนี่ยเรามานั่งรอกันเสร็จเรียบร้อยแล้วเอาละครับหนึ่งภารกิจแรกผมจบไปเรียบร้อยแล้วเดินทางด้วยระยะทาง40 กิโลผมแถมให้เลยเป็น45 กิโลอันนั้นหลงอีกนิดนึงมาภารกิจที่2กันนั่นก็คือหาสาระความรู้จากบังเก่งนะฮะกูรูทางด้านดีเซลของเราตอนนี้รอผมอยู่แล้วเดี๋ยวไปหาบังเก่งกันดีกว่านะว่าวันนี้มีอะไรมาแนะนำให้กับเราใช้รถใช้ถนนยังไงบ้างกับเครื่องยนต์นะฮะมาเลยครับเอาละครับและขณะนี้ครับผมก็อยู่กับกูรูนะฮะทางด้านเครื่องยนต์ดีเซลที่เขาเรียกว่าคร่ำหวอดในวงการมานานมากนั่นคือป๋าเก่ง Diesel Shop นั่นเองสวัสดีป๋าครับสวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ เอาละครับนี่แหละคือป๋าเก่ง Diesel Shop นะฮะอย่างที่ผมพูดเบื้องต้นป๋านี่อยู่ในวงการมานานแล้ว
ครับผม
นะฮะตั้งแต่ยุคไหนฮะป๋าฮะ
โอ้โหตั้งแต่ยุคปั๊มสายอะครับ
ยุคปั๊มสายเพราะฉะนั้นเนี่ยป๋าเนี่ยจะต้องเขาเรียกว่าดิวกับเรื่องน้ำมันเนี่ยมาพอสมควรเลย
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
อะไรก็แล้วแต่มันต้องเกี่ยวกับน้ำมันอยู่แล้ว
ใช่ถูกต้อง
นะฮะในยุคเครื่องยนต์ปั๊มสายสมัยก่อนเนี่ยสมัยนั้นเนี่ยก็อย่างที่บอกครับมันยังไม่เหมือนกับระบบ common rail ทุกวันนี้
ใช่ครับ
มันเป็นยังไงครับป๋าเนี่ยขอเบื้องต้นนิดๆหน่อยๆให้กับเพื่อนๆทางบ้านได้พอทราบก่อน
คือสมัยก่อนเนี่ยเขาจะเรียกว่ามันเป็นระบบปั๊ม VE นะครับคือเป็นปั๊มสาย
ครับผม ครับ
หัวฉีดก็ทำงานลักษณะคล้ายๆกันนะครับใช้ระบบ
อืม
จุดระเบิดแบบอัดเหมือนกันนะครับ
อ๋อ
แต่ว่าทุกวันนี้เป็นระบบ common rail ก็มีระบบไฟฟ้าเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับมีกล่อง
ครับ
ในการ control วิวัฒนาการเนี่ยมันก็เขาเรียกอะไรล่ะพัฒนา
เปลี่ยนไปพัฒนาขึ้น
ใช่ถูกต้องครับใช่ครับ
แต่ยังคงเหมือนเดิมก็คือใช้ระบบอัด
ใช่ครับใช้ระบบอัด
ใช้แรงดัน
ใช่ครับเหมือนเดิม
ในการอัดน้ำมันให้จุดระเบิด
ถูกต้องครับ
ซึ่งแตกต่างกับเครื่องยนต์เบนซินอยู่แล้ว
ใช่ครับถูกต้องครับ
เพราะฉะนั้นฮะเราจะต้องมาเข้าเรื่องเลยตรงสายเลยที่ผมมาหาป๋า
ครับผม
มันเกี่ยวกับเรื่องน้ำมันเชื้อเพลิงโดยตรง
อ่าฮะ
เพราะฉะนั้นน้ำมันเชื้อเพลิงที่ดีก่อนอันดับแรกครับมันควรจะเป็นยังไงฮะถึงจะจุดระเบิดได้ดี
คือน้ำมันเชื้อเพลิงที่ดีเนี่ยนะครับมันต้องเป็นน้ำมันเชื้อเพลิงที่มี ค่าการจุดระเบิดที่สูงใช่ที่สูงมันก็ทำให้
ค่าซีเทนที่สูง ครับ
มันจุดระเบิดได้ง่ายขึ้น นะครับ น้ำมันเนี่ยมันก็จะมีหลายคุณสมบัติ
หลายคุณสมบัติครับป๋า
ใช่ครับแต่ว่าถ้าเป็นน้ำมันเชื้อเพลิงที่ดีเนี่ยค่าออกเทนที่ดีเมื่อไหร่เนี่ย
ครับ
มันก็จะทำให้การจุดระเบิดและการเผาไหม้อะดีขึ้น
ดีขึ้นหมดจดขึ้น
ใช่ครับ ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยในยุคก่อนเนี่ยผมถามหน่อยมันมีไหมน้ำมันเกรดพรีเมียมมีไหม
ครับ ไม่มีครับไม่มีนะครับ
ไม่มีเลย
ใช่ครับ
เราก็ใช้ปกติเป็นดีเซลทั่วไปปกติ
ใช่ครับถูกต้องครับ
อ๋
หรืออาจจะมี trick นิดหน่อยก็คือเพิ่มออกเทนให้น้ำมันดีเซลก็คือเอาน้ำมันเบนซินเนี่ย
ครับ เอาเบนซิน
เอาน้ำมันเบนซินเนี่ยเติมเข้าไป
เติมเข้าไปในดีเซล
ใช่ครับ
ให้มันมีค่าซีเทนเพิ่ม
ใช่เพื่อให้มันจุดระเบิดได้ดีขึ้น
อันตรายนี่อย่างนี้อันตรายไหมถ้าเกิดว่ามาใส่
มันก็อันตรายมันอันตรายมันอันตรายครับ
อ๋อก็คือถ้าเกิดว่าเป็น common rail ไม่ควรจะเอามาทำแบบนี้
ใช่ครับถูกต้องครับถูกต้องครับ
ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเลยต้องมาถามป๋าเลยเนื่องจากว่าตอนนี้เนี่ยทางPTT Station มีน้ำมันตัวใหม่เข้ามานะฮะเป็น Super Power Diesel B7
อ่าฮะ ครับ
ตัวนี้อย่างที่บอกครับมันจะมีสาร booster เข้าไปอยู่ในน้ำมัน
ครับ
เพื่อชะล้างสิ่งสกปรกนะฮะในที่อยู่ในหัวฉีด
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าสารตัวนี้มาอยู่ในน้ำมันเชื้อเพลิงแล้วเอามาใช้วิ่งจริงในทุกๆวันที่เราขับขี่มันจะทำให้เราวิ่งได้ยาวไกลขึ้นจริงไหม
ครับผม มันก็ทำให้เราวิ่งได้ยาวไกลวิ่งได้ระยะกิโลที่เพิ่มมากขึ้นอยู่แล้ว
มากขึ้นอย่างปกติเนี่ย10 โลลิตร
อ่าฮะ
แต่ถ้าเกิดมี booster เข้าไปปุ๊บ
อาจจะเป็น12กิโลเมตรต่อลิตร
อ๋อ12
ใช่เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าการจุดระเบิดมันดีขึ้น
ครับ ครับผม
นะครับแล้วก็การเผาไหม้ดีขึ้นนะครับมันก็ทำให้รถเราเนี่ยวิ่งได้ไกลขึ้น
ไกลขึ้น
ใช่เพราะว่าเราเนี่ยเหยียบคันเร่งน้อยลง
เหมือนเบาลงอะไรประมาณนี้ใช่ไหมฮะ
เบาลงใช่ครับ ใช่ครับถูกต้องครับ
และอย่างนี้เนี่ยจริงๆแล้วผมก็ไม่ได้มโนนะครับเพื่อนทางบ้านที่เมื่อสักครู่นี้ผมขับมาเนี่ย45 กิโลผมใช้เติมน้ำมันแค่100 บาทเท่านั้นเอง
ใช่ครับสองประมาณ2 ลิตร
2 ลิตรเท่านั้นเอง100 บาท2
ใช่ใช่ครับ
ลิตรและ
ใช่ครับ
อย่างผมมาไกลถึง45 กิโลนี่ยังไม่หมดด้วยซ้ำ
ใช่ครับ
มันน่าจะอยู่ประมาณ21 กิโลลิตรมันเป็นไปได้ไหมป๋า
มันจะได้กี่กิโลเมตรต่อลิตรเนี่ยหนึ่งคุณสมบัติที่ดีคือมันต้องมาจากเชื้อเพลิงก่อน สองก็อยู่ที่ การขับขี่
ครับ
ของแต่ละคนอยู่ที่สภาพการจราจรด้วยแต่สิ่งหนึ่งที่เราได้มาก็คือถึงแม้ว่าเราจะขับขี่แบบไหนระยะทางอ่ะมันก็ได้ไกลกว่าเดิม
อ๋อเฮ้ย
มันเป็นอย่างนี้ครับผม
นี่ระดับกูรูการันตีเลยนะอันนี้คือแน่นอนล่ะไม่ได้มโนขึ้นมาเองเอาล่ะคราวนี้ผมขอย้อนมาอีกตรงนี้นิดนึงมันมีผลเสียไหมครับ
อ่าฮะ ใช่ครับใช่ครับ คือ
กับน้ำมันพรีเมียมแบบนี้
ไม่มีผลเสียนะครับผลเสียไม่มีครับมีแต่ผลดีเพราะว่าตัวน้ำมันเองเนี่ยมันเป็นเกรดพรีเมียมอยู่แล้ว
ครับ
อย่างน้อยเนี่ยในระบบ full line ของน้ำมันนะครับตั้งแต่ถังน้ำมันจนไปถึงกรองจนไปถึงปั๊มจนไปถึงหัวฉีดเนี่ย
อ่ะ อือฮึ
มันก็ได้รับน้ำมันที่มีคุณภาพ
ครับ
นะครับการสึกหรอก็น้อยลงแต่ผมก็ยังเน้นย้ำว่าการจุดระเบิดการเผาไหม้ดีขึ้นแน่นอนครับผม
นั่นแหละฮะนี่แหละอีกส่วนหนึ่งที่ได้จากกูรูของเราไอการจุดระเบิดที่ดีขึ้นแน่นอนครับคุณสามารถจะใช้ระยะทางไปได้ไกลมากขึ้นเพราะว่าของคุณเผาไหม้หมดจด
ครับ ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ
เครื่องยนต์คุณสะอาด
ถูกต้องครับ
หัวฉีดคุณสะอาด
ถูกต้องครับ
เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวเลยครับสิ่งที่ทดสอบเมื่อสักครู่นี้มันเป็นเรื่องจริงอยู่แล้ว
ถูกต้องครับ
นะฮะและผลเสียก็ไม่มี
ใช่ครับ
ช่วยลดสารตะกั่วอะไรต่างๆอีกมากมาย
ถูกต้องครับ
นะครับผมอย่างที่เขาบอกว่ามีมาตรฐานยูโรไฟ
ใช่ครับ
นะฮะบังเก่งครับมีอะไรฝากถึงเพื่อนๆทางบ้านบ้างในการดูแลรักษารถแบบเบื้องต้นก่อน
ก็ไม่มีอะไรมากนะครับดูแล เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเติมน้ำมันเกรดพรีเมียมดีๆ
ครับ
รถเราก็จะอยู่กับเราได้นานแล้วก็ใช้ได้ทนครับผม
เอาละครับนี่แหละฮะนี่คือเขาเรียกว่าอีกหนึ่งกูรูในวงการดีเซลของเรา
ครับผม
และผมเชื่อได้ว่าทุกคนต้องเลือกใช้แน่นอนกับ Super Power Diesel B7
ครับ ครับผม
อย่างที่ผมใช้ครับ และเมื่อสักครู่นี้นะฮะเราได้บทสรุปแล้วนะครับสำหรับการเขาเรียกว่าดูแลรถของคุณในเบื้องต้นนะฮะอันดับแรกก็คืออย่างที่บอกครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง
ครับ ครับ
ให้ตรงระยะ
ใช่ครับ
นะครับผมแล้วก็ที่สำคัญเลือกใช้น้ำมันเกรดพรีเมียม
เกรดพรีเมียมใช่ครับผม
อย่างเช่น Super Power Diesel B7 ของเรานั่นเอง
ใช่ครับถูกต้องครับ
นะครับผม นี่แหละฮะเพราะฉะนั้นอย่าไปมองข้ามครับกับสิ่งเหล่านี้บางท่านเสียเงินเพิ่มขึ้นไม่ได้หมายความว่าสิ่งเหล่านั้นมันจะไปทดแทนของคุณไม่ได้แต่จริงๆแล้วในเมื่อเสียเงินเพิ่มขึ้นมันย่อมมีสิ่งที่ดีกว่าตามมานะฮะและอีกอย่างหนึ่งผมเชื่อได้ว่าคุ้มค่ามากครับกับเขาเรียกว่าน้ำมันในเกรดสกุลพรีเมียมเดียวกัน
ถูกต้องครับผม ถูกต้องครับ
นี่แหละฮะฝากไว้ด้วยครับกับ Super Power Diesel B7 ของเรานั่นเองนะฮะถ้าท่านใดสนใจครับสามารถเข้าไปใช้บริการได้นะฮะที่ PTT Station ทุกสาขาทั่วประเทศที่มีโลโก้ Super Power Diesel B7 ครับเอาละครับมาถึงตรงช่วงท้ายของเราแล้วนะครับก็หมดเวลาลงแล้วครับท่านผู้ชมครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยครับกับ Channel นะครับของผมนะฮะเอกโซทักและก็โซทักไลฟ์นะครับพบกันได้ตอนเที่ยงทุกๆวันนั่นเองและที่สำคัญครับที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ Boxzaracing Channel ไม่ว่าจะเป็นแฟนเพจหรือใน YouTube ครับถ้า search ไปเจออยู่ข้างล่างหน้าจอแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นฝากไว้ด้วยครับวันนี้ต้องขอบพระคุณบังเก่งมากผมและบังเก่งต้องขอตัวลากันไปก่อนวันนี้สวัสดีครับ
ครับผม